สวัสดีครับจากร้านภูมินทร์แทรกเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีวันนี้จะพามาดูเป็นผาน5ใบ22นิ้วนะครับ เข้าใหม่ครับ เข้าใหม่ครับเป็นผาน5ใบ22นิ้ว ป้อง12นะครับ ป้อง12ตัวนี้เป็น ผาน5ใบ22นิ้วครับใส่สำหรับ รถรุ่น 28-40 แรงนะครับ28แรงถึง40แรงสามารถใส่กันได้ครับ ตัวนี้เป็นป้อง12นิ้วครับสภาพสวยๆครับ สภาพสวยๆพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้เดิมเลยครับเดิมเลย สีเดิม โรงงานครับสติกเกอร์อยู่ครบ สีเดิมโรงงานไม่ได้ล้างนะครับเดิมโรงงานเลย สติกเกอร์อยู่ครบตัวนี้ สติกเกอร์อยู่ครบ นะครับจะ ถ่ายภาพโดยรวมให้ดูเลยแล้วกันนะครับตัวนี้มีที่เซาะดินครบนะครับมีคัดท้ายให้นะครับมีคัดท้ายให้ มีคัดท้ายให้ครบพร้อมใช้งาน พร้อมติดตั้งเลยครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 21,000 บาทครับตัวนี้เปิดราคาที่ 21,000 บาท สวยๆครับสวยๆ สวยๆพร้อมใช้งานตัวนี้ ใครสนใจก็แวะเข้ามาดูสินค้าได้ครับ ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0817294501 ครับ ก็แวะเข้ามาดูได้ครับ ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ